นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอด เป็นพิธีกรทางอากาศอาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นพิธีกรผู้ช่วยด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ พระวัดไหนวัดไหนท่านก็เทศว่าฆ่าคนเนี่ยมันบาป ตายไปจะตกนรก แต่คนก็ยังฆ่ากันอยู่ทุกวัน เฉพาะที่เป็นข่าวก็มากพอดูแล้วไอ้ที่ไม่เป็นข่าวนี้ก็ยังมีอีกเยอะ การค้าขายที่ไม่ชอบธรรมเนี่ย ก็คืออาวุธที่ใช้ฆ่าคน พระพุทธเจ้าท่านก็เตือนว่า อย่าทำเลย เป็นบาปค้าขายมนุษย์ก็อย่าค้ามันเป็นบาป พระพุทธเจ้าท่านห้ามไม่ให้ประพฤติปฏิบัติ พระก็เทศกลัวคนจะตกนรก ควรจะละควรจะหลีกให้ห่างเพราะมันบาป แต่ก็เหมือนคนจะไม่กลัวฆ่ากันตายเป็นเบื่อไม่เว้นแต่ละวัน วันนี้ก็ตายไปแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นใครอีกก็คอยติดตามข่าวหนังสือพิมพ์เอาเอง อ่าเสียงปืนนี่ดังขึ้นที่โน่นดังขึ้นที่นี่ ลูกปืนปลิวข้ามหัวไปข้ามหัวมา ใครๆก็รู้ว่าอาวุธปืนมีไว้สำหรับฆ่าคนอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ปืนก็มีวางขายกันให้เกลือใครใครจะค้าก็ค้าใครใครซื้อก็ ก็ ไปซื้อกัน นายประเสริฐกับนายสมชายสองคนนี่เป็นเพื่อนกันเป็นคนบ้านทุ่งสองห้องอำเภอสามเงา จังหวัดตากครับ เห็นเพื่อนๆมีปืนเขาเอาออกมาอวด ทั้งคู่ก็กระลิ้มกระเลียเอามือลูบลูบคลำคลำอยากจะมีปืนกับเขาบ้าง แล้วคนเราเมื่ออยากจะได้อะไรมันก็ต้องดิ้นรนหาเอาจนได้ และแล้วนายประเสริฐกับนายสมชายก็ไปซื้อปืนพกมาคนละกระบอกสมใจนึก วันนั้นที่วัดข้างบ้านเขามีงานประจำปี พอค่ำลงฝูงชนก็หลั่งไหลเดินเข้าประตูวัด พวกเด็กๆก็นั่งกันเต็มอยู่ที่หน้าจอหนัง เสียงโฆษกก็ประกาศผ่านไมโครโฟน เรียกร้องให้คนเข้าไปชมงานในวัด เมื่อมีงานวัดก็ต้องมีเครื่องดีสีตีเป่าไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง จำเป็น ขาดเสียไม่ได้เพราะสิ่งจำเป็นเป็นของประโลมโลกว่างั้นวัดไหนเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้น นายประเสริฐกับนายสมชายนี่เมาแปร่ไปจากบ้าน ทั้งคู่พกปืนคู่ใจไปด้วยเพราะเห็นว่ามันโก้ดี ที่พกไปไม่ได้กะว่าจะเอาไปยิงใครหรอกพกไปโก้ๆอย่างนั้นแหละ โดยปล่อยให้ด้ามปืนโผล่ออกมาให้คนเห็นซะหน่อย คนทั้งสองก็เดินเตร่เข้าไปในบริเวณวัด แต่คนทั้งสองก็ไม่ได้เฉลียวใจว่ามีคนเดินตามมาห่างๆนายประเสริฐกับนายสมชายเดินไปทางไหนคนนั้นก็ติดตามไปด้วยไม่ให้คลาดสายตาเลย มันจะเป็นคราวเคราะห์หามยามร้ายของใครก็เหลือที่จะเดา นายประเสริฐกับนายสมชายก็เดินผ่านไปทางนายแม้นผู้ใหญ่บ้านโดยบังเอิญ คนที่ตามมาติดๆรีบเดินเข้าไปเกาะแขนผู้ใหญ่แม้น ผู้ใหญ่จ๊ะ ผู้ใหญ่ช่วยจัดการกับไอ้เสริฐกับไอ้สมชายให้ทีเถอะ ทั้งคู่เลยมันเมาด้วยมันพกปืนมาด้วย อ้าว ก็ไอ้เสริฐมันลูกชายป้าสุกเองแล้วทำไมป้าสุกไม่ห้ามมันเองอ่ะข้าจะไปห้ามมันได้ที่ไหนล่ะ ถ้าข้าห้ามได้ จะมาบอกเองเหรอ ป้าสุกแกเอามือดันหลังผู้ใหญ่แม้นอ่า ทีนี้ผู้ใหญ่แม้นก็คิดในใจเอ๊ะเล่นกับคนเมาเห็นทีจะยาก แม้ว่าจะเป็นคนรู้จักชอบพอกันก็ตาม จะผลีผลามเข้าไปห้ามก็ไม่ได้ ผู้ใหญ่แม้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ยืนลังเลไม่กล้าทำตามที่ป้าสุกแกบอก ป้าสุกก็ดันหลังผู้ใหญ่แม้นให้เดินเข้าไปหานายประเสริฐ ไปสิผู้ใหญ่เข้าไปห้ามมันหน่อยเถอะ พอป้าสุกแกดันอย่างนั้นผู้ใหญ่แม้นแกก็ไม่อยากไป ผู้ใหญ่แม้นก็เซไปเซมาเมื่อมีการดันกันไปดันกันมาคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาก็พากันหันมามอง เป็นเหตุให้คนในบริเวณนั้นพากันมามุงดู ส่วนนายประเสริฐกับนายสมชายก็มามุงดูกับเขาด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับลูกชายป้าสุกแกก็โมโหใหญ่ ก็ร้องตะโกนขึ้นบอกว่าไอ้เสริฐเอ็งกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะเอาปืนมาให้ข้า แกพูดแล้วก็ชี้มือไปที่นายประเสริฐนายประเสริฐอยู่ในสภาพมึนเมา ก็เกิดบันดาลโทสะขึ้นมากับใครไม่เกี่ยวว่าหลีกคนที่มงดูอยู่ไม่มีใครหลีกอะ เหมือนก็ยิ่งยุให้คนมามุงดูมากขึ้นไอ้ของอย่างนี้คนชอบดูอยากรู้อยากเห็น เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเมื่อนายประเสริฐยิง นายสมชายก็ยิงตามพวกไทยมุงก็แตกฮือทันทีพวกที่ถูกลูกหลงก็บาดเจ็บล้มระเนระนาด ปรากฏว่าตายไปสามคน เสียงคนเจ็บครางกันระงมเลยผู้ใหญ่แม้นกับป้าสุกเปิดหายไปทางไหนไม่มีใครรู้ เหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไปนานแล้ว แต่รอยแผลเป็นที่ฝังอยู่ในหัวใจนายประเสริฐกับนายสมชายเนี่ยยังรักษาไม่หาย ยังเป็นตราบาปฝังอยู่กลางใจอย่างไม่มีวันจะลบเลือนได้ เสียงร้องไห้ครวญครางกันระงมของคนเจ็บในวันนั้นยังตามมาหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาไม่มีวันเลือนหมดสิ้นไปได้ นายสมชายกับนายประเสริฐต้องโทษ ฐานมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองคนละหนึ่งปีหกเดือน และต้องโทษฐานฆ่าคนตายอีกยี่สิบปี มันไม่คุ้มกันเลยที่มีปืนไว้พกเล่นโกโก้อวดคนในครั้งนั้นกว่าจะคิดได้มันก็เกิดความเสียหายขึ้นมาแล้ว คุกตารางเป็นด่านแรกที่นายประเสริฐกับนายสมชายได้เดินเข้าไปชดใช้กรรม และแม้ว่าคนทั้งสองได้พ้นโทษออกมาแล้วเขาก็ยังใช้กรรมไม่หมด เขายังจะต้องเดินเข้าไปชดใช้กรรมอีกด่านหนึ่งด่านนั้นก็คือด่านพญายม นายประเสริฐมองเห็นด่านพญายมนี่ยืนจังก้าขวางทางอยู่ อ่าภายในเนี่ยเต็มไปด้วยเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชติช่วง เขาก็แสนที่จะรันทดใจเหลือประมาณ กว่าจะคิดได้ก็แก้ไขอะไรไม่ทันซะแล้วตอนที่นายประเสริฐเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เขาก็ระหกระเหินมาเป็นคนงานทำไร่มันสำปะหลังถึงจังหวัด จันทร์ปราจีนบุรีครับ คนเราเกิดมาไม่มีใครหนีกฏแห่งกรรมไปได้แม้จะหลบหลีกพ้นคดีอาญาก็ตาม แต่ไม่มีใครจะหลบหลีกให้พ้นด่านพญายมได้ละแม้แต่คนเดียว ทำบาปทำกรรมอันใดไว้นะครับ ยังไงมันก็ต้องชดใช้แน่นอนอยู่แล้ว ทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆแต่ว่าเป็นคติ คือป้าแสงเนี่ยแกเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิด มีพี่น้องเป็นผู้หญิงหลายคน คนหนึ่งพี่สาวแกชื่อป้าสอน ป้าสอนเนี่ยผิวขาวเพราะแม่และเตี่ยเป็นคนจีนที่เกิดในประเทศไทยแต่มีอาชีพทำนาทำไร่ไม่ได้ค้าขายเมื่อคนจีนทั่วไปที่เคยเห็นกัน ป้าสอนเนี่ยแกเป็นคนสวยคนหนึ่งในหมู่บ้านนั้นก็มีหนุ่มๆมาติดพันหลายคน ส่วนน้องคือป้าแสงเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็ธรรมดาธรรมดาไม่สวยเท่าพี่ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมาก ทั้งป้าแสงและป้าสอนก็มีอายุห่างกันไม่มาก ก็โตเป็นสาวรุ่นราวคราวเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ตามธรรมดาของหนุ่มสาวบ้านเดียวกันที่เป็นพี่น้องกันเมื่อโตโตเป็นหนุ่มสาวเวลาจะไปไหนมาไหนพ่อแม่ก็มักจะให้ไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปในตัวเสร็จ ป้าสอนอย่างที่บอกไว้แต่แรกแล้วว่าเป็นคนสวยไอ้หนุ่มมาติดพันหลายคน หนุ่มคนหนึ่งที่หมายปองป้าสอนหวังว่าจะได้แต่งงานอยู่กินกันก็คือชื่อลุงบุญยืน เป็นหนุ่มมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านที่ป้าสอนและป้าแสงอยู่นั่นแหละ ลุงบุญยืนเนี่ยเป็นหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีมากคนหนึ่งแถมพ่อแม่ลุงบุญยืนก็จัดอยู่ในขั้นเศรษฐี มีที่นาเกือบร้อยไร่ ลุงบุญยืนเป็นคนเรียนหนังสือเก่งพ่อแม่ก็ส่งไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ แต่ความที่คิดถึงบ้านไม่มีความอดทนต่ออุปสรรคก็เลยเรียนไม่จบกลับมาช่วยพ่อแม่ทำนาเหมือนกับหนุ่มสาวทั่วไปที่เขาเป็นลูกชาวนา ลุงบุญยืนก็มีความรักใคร่ในตัวป้าสอนมากก็มีโครงการจะให้พ่อแม่มาสู่ขอป้าสอน แต่ทางพ่อแม่ของลุงบุญยืนให้รอไปก่อน เพื่อจะได้ดูนิสัยใจคอกันและอีกอย่างหนึ่งต้องการจะให้ลุงบุญยืนเนี่ย ทำงานทำการสร้างเนื้อสร้างตัว จะได้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีซะก่อน ด้วยเหตุว่าลุงบุญยืนไปอยู่กรุงเทพหลายปี เคยสบายมีนิสัยจับจดชอบเที่ยวเตร่ไปวันๆ ถือว่าพ่อแม่เป็นเศรษฐีก็เลยไม่คิดจะทำมาหากินอะไร ลุงบุญยืนไปเที่ยวบ้านป้าสอนเกือบทุกวันบางทีก็ไปนอนค้างที่บ้านของเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับป้าสอนซะเลย กินนอนอยู่ที่นั่นเป็นอาทิตย์บ้านช่องไม่กลับ บางทีถึงกับมีเรื่องกับหนุ่มคนอื่นที่มาชอบป้าสอนขนาดชกต่อยตีรันฟันแทงกันก็มี ทีนี้ป้าแสงซึ่งเป็นน้องป้าสอนไปไหนมาไหนกับป้าสอนเหมือนเงาตามตัว คือเห็นป้าสอนที่ไหนก็เห็นป้าแสงที่นั่นแหละ เมื่อลุงบุญยืนมาติดพันป้าสอนมาเที่ยวบ้านหรือว่าติดตามไปในที่ต่างๆไอ้ความรูปหล่อพ่อรวยของลุงบุญยืน ก็ทำให้ป้าแสงเกิดชอบใจลุงบุญยืนขึ้นมาทั้งๆที่รู้ว่าลุงบุญยืนเป็นคนรักของพี่สาวแท้ๆของตัวเอง ความรักทำให้ป้าแสงเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นผิดเป็นชอบคิดแย่งคนรักของพี่สาวมาเป็นของตัวเอง ป้าแสงก็ใช้กลวิธีทุกรูปแบบที่จะแย่งลุงบุญยืนมาจากพี่สาว แล้วความพยายามของป้าแสงก็เป็นผลสำเร็จ ป้าแสงใช้ความเป็นสาวในตัวเองเป็นเดิมพัน ในการแยกลุงบุญยืนมาจากป้าสอนมอมเหล้าให้ลุงบุญยืนขาดสติ แล้วก็ใช้มายาสาไถจนเกิดได้เสียกัน เมื่อหายเมาลุงบุญยืนก็เสียใจมากเพราะไม่ได้มีความรักในตัวป้าแสงเลยสักนิด ลุงบุญยืนไม่สามารถจะอยู่สู้หน้าป้าสอนได้ก็เลยเดินทางกลับหมู่บ้านของตัว โดยที่ป้าแสง หอบเสื้อผ้าหนีตามมาด้วย พ่อแม่ของลุงบุญยืนก็ไม่พอใจในตัวลูกสะใภ้มากนักเพราะคนในชนบทส่วนมากเขาไม่ชอบคนที่ประพฤติผิดแบบชิงสุกก่อนหาม ไม่ทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบเนื่องกันมาแต่โบราณ พ่อแม่ของลุงบุญยืนก็ได้แบ่งที่นาให้แล้วก็แยกครอบครัวให้ออกไปอยู่ต่างหากสร้างครอบครัวใหม่ของตัวเอง ลุงบุญยืนก็เสียใจที่ตัวเองไม่ได้ป้าสอนมาเป็นคู่ชีวิตก็กินเหล้าทำตัวเสเพลเที่ยวเตร งานการไม่ยอมทำเมาตั้งแต่เช้าจะรดเย็นข้าวปลาไม่เป็นอันกิน เมามากก็หลับไปตื่นขึ้นมาก็กินต่อก็ทำอยู่อย่างนี้จนกลายเป็นคนติดเหล้างอมแงม ร่างกายก็ซูบผอมรูปร่างอันหล่อเหลาที่นี้ไม่เหลือเขาเดิมอยู่แล้ว กลายเป็นกระดูกเดินได้นอนกลางดินกินกลางทรายน้ำท่าไม่ยอมอาบ เมื่อลุงบุญยืนกินเหล้าแล้วจะมีนิสัยดุร้ายชอบทะเลาะเบาะแว้งกับป้าแสงเป็นประจำ บางทีถึงกับลงไม้ลงมือตบตีกัน ครั้งหนึ่งทำร้ายแรงมากขนาดเลือดตกยางออกเลยทีเดียวเพราะว่าลุงบุญยืนเกิดบันดาลโทสะ เอามีดฟันป้าแสงสลายแผลโดยญาติพี่น้องห้ามไม่ทันแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามด้วยเพราะกลัวจะโดนลูกหลง คนที่มีทุกข์มากที่สุดในตอนนี้คงไม่มีใครเกินป้าแสง ป้าแสงมีลูกหญิงชายหลายคนต้องทำงานหนักคนเดียวเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เพราะว่าลุงบุญยืนแกไม่รับผิดชอบอะไรในครอบครัวก็แกกินแต่เหล้าทั้งวัน ที่นาที่พ่อแม่แบ่งมาให้นะลุงบุญยืนก็นำไปขายเอาเงินมาซื้อเหล้ากิน หลายปีเข้าเงินก็หมดไม่เหลือแถมยังมีหนี้สินรุงรังอีกเป็นที่รังเกียจแก่คนทั่วไป ใครเห็นลุงบุญยืนมานี่จะหลีกเป็นแถวเลยกลัวจะขอเหล้าหรือไม่ก็ขอยืมเงิน ถ้าไม่ให้ก็กลัวจะถูกทำร้ายเพราะว่าเวลาแก อยากกินเหล้าไม่มีเงินซื้อนี่แกจะดุร้ายมากตาเขียวปัดเลย ลูกเด็กเล็กแดงกลัวลุงบุญยืนมากกำลังร้องไห้อยู่พอเห็นลุงบุญยืนมาเนี่ยยังเงียบกริบทันที บัดนี้เวรกรรมได้ตามมาสนองป้าแสงแล้วจากการที่ป้าแสงได้พรากคนรักของพี่สาวมาเป็นของตัว สร้างความเสียใจให้กับพี่สาวและลุงบุญยืนมากมายนัก ป้าแสงไม่เคยได้รับความรักจากลุงบุญยืนเลย แม้จะมีลูกด้วยกันตั้งหลายคนแล้วก็ตาม ลุงบุญยืนเกลียดป้าแสงมากเวลาเมาแกจะด่าว่าป้าแสงเจ็บๆแสบๆถึงเรื่องที่ทำให้แกไม่ได้แต่งงานกับป้าสอน สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่ป้าแสงยิ่งนักที่ได้แต่ตัวลุงบุญยืนมาแต่ไม่ได้หัวใจลุงบุญยืนมาด้วย ป้าแสงต้องรับจ้างเขาทำงานทุกอย่างเพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีขี้เมา ต้องลำบากตรากตรำอดมื้อกินมื้อบางทีข้าวสารไม่มีจะหุงให้ลูกกินต้องขอยืมจากเพื่อนบ้าน ลูกเต้าก็พลอยลำบากไปหมดพอคนไหนทำงานได้ก็เอาไปช่วยรับจ้างด้วยจะได้มีเงินเพิ่มพอเลี้ยงครอบครัว ลูกของป้าแสงกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะความหวาดกลัวเวลาที่ป้าแสงกับลุงบุญยืนทะเลาะตบตีกันก็ทำให้ลูกๆเสียขวัญร้องไห้กระจองงอแงให้ชาวบ้านช่วยห้ามพ่อแม่ไม่ให้ตีกัน เป็นที่น่าเวทนาแก่ผู้พบเห็น ส่วนป้าสอนนั้นหลังจากที่ลุงบุญยืนกลับกลายมาเป็นน้องเขยของแกแล้วป้าสอนก็พยายามหักห้ามใจทำใจสงบ แล้วแกก็ได้แต่งงานกับหนุ่มในหมู่บ้านเดียวกันสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกัน สามีของแกเป็นคนขยันขันแข็งทำมาหากินเก่ง เป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีความรับผิดชอบรักลูกรักเมียมาก ป้าสอนมีความสุขในชีวิตครอบครัว ซึ่งก็ไม่แน่ว่าถ้าหากว่าแกแต่งงานกับลุงบุญยืนเนี่ยแกจะมีความสุขเหมือนอย่างนี้หรือเปล่า ส่วนป้าแสงที่คิดไม่ดีต่อพี่สาวทำให้พี่สาวเสียใจ แย่งคนรักของพี่สาวมาเป็นของตัว บัดนี้กรรมก็มาสนองตอบอย่างทันตาเห็นไม่ต้องรอไปชาติหน้า ชีวิตความเป็นอยู่ที่ป้าแสงกับป้าสอนพบอยู่นั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดี สร้างทุกข์ให้กับใครทุกข์นั้นก็จะตอบสนองหนีไม่พ้นหรอกครับจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง ยังมีเวลาที่เราจะหันหน้ามาสร้างความดีกันอย่าเห็นว่าเป็นสิ่งไม่สำคัญไม่มีสาระ แม้ว่าบาปบุญไม่มีตัวตนให้เราเห็นว่าหน้าตามันน่ากลัวแค่ไหนแต่ผลของมันมันน่ากลัวครับควรจะหนีให้ไกลๆอย่าให้มาเข้าใกล้เราเป็นอันขาดเลยเชียวครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ